ติดเซฟ
โอ้ติดเซฟ
โล่งๆซ้ำเรียบร้อย สองศูนย์ แต่ธงมาครับ
โอ้ยมีธงเฉยว่ามันเป็นอะไร คือแมนยูไม่เคยแพ้บอร์นมัธเลย กี่ชาติแล้วมั้งเนี่ย
สุดมันมีบิลลิงอยู่ครับโยนโด่งมาบิลลิงโขกลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ
เล่นในบ้านแล้วคะแนนติดลบอีกต่างหากควรคิดได้แล้วว่าเรื่องพวกนี้มันควรจัดการยังไงนะ
จังหวะจะคืนไม่ได้ครับทาวเนีย ช็อตแม็กโทมิเน่ บรูโน่เฟอร์นันเดสบรูโน่เฟอร์นันเดสโมงได้ก็เข้าทางของนะ บอลมาเตะไปพลิกเล่น โยได้ด้วยครับเซเมนโยจี้เขาหาแล้วครับเซเมนโยซ้ายยังไม่ยิงซ้ายสุดมีไหลมาเคอร์เคสเคอร์เคสหยอดโด่งมาลูกนี้ได้โขกด้วยโอ้โหติดเซฟโล่งๆซ้ำเรียบร้อย
โอ้โห โอ้ติดเซฟ
สองศูนย์ แต่ธงมาครับ
โอ้ยมีธงเฉย เกือบตุย
อาจจะใช้เวลานานไปหน่อยนะครับอ่าครับโยนเสาแรกได้โขกด้วยแล้วโอ้โห
โอ้
บอลมันผ่านหน้าปากตัวออกไป
เกือบหลับ แล้วกลับไม่ได้ด้วย
กานาโชกลับมาที่เลกิลอนใหม่ แม็กโทบิเน่ขืนเบาไปแล้วครับโดนดักได้แล้วครับอ่าแล้วครับแทงต่อมาลูกนี้โซลันกี้ทะลุมาแล้วก้มหน้าแล้วยิงลูกนี้โอ้โหชนเสา
โอ้ โอ้
โดนสไลด์ผู้สิน
เฮ้ยไม่โดนบอลนะ
จะสวนด้วยหรือเปล่าครับลุยส์มองยาวเลยครับเปิดมาลูกนี้
โอ้
แล้วขึ้นมากันสี่คนให้ต่อมาเซเมนโยเซเมนโยข้างในมีสองเซเมนโยมองแล้วไหลมาโซลันกี้โอ้โหแม็กควายครับเข้าสกัดแม่นจริงๆแล้วแมนยูจะเปลี่ยน ให้มาแม็กโทมิเน่ให้มาคือแอนโทนี กานาโชทีครับ ยังไม่เปิดครับ เล่นกันสั้นๆก่อนหาช่องอยู่ครับเลกิลอน ให้บอลเคลื่อนที่แล้วพยายามจะสลับตำแหน่งกันครับหาครับเลกิลอนทะลุมาเลยครับเลกิลอน
นี่มาทางซ้ายจะเปิด
มีโอกาสแล้วเปิดเข้ากลางมาได้แม็กโทมิเน่ยิงติดบล็อกแล้วก็บูโน่ยิงอีกทีก็ยัง
ง่ายหน่อย รับสนามบุกหน่อยสิสวย
เอาอะไรครับดักไว้ได้ครับแอนโทนีแอนโทนีแม็กควายดูครับขึ้นมาสูงอีกแล้วแอนโทนีตัดในมาเองแอนโทนีเข้าซ้ายโดนเหนียวไว้หน่อยนึงบูโน่เฟอร์นันเดส
สวย
รอตัวซ้ายสุดครับกานาโชมองแล้วครับแล้วโยนมาให้กับแม็กควายเลยครับจังหวะมงชงมาตรงกลางเอาโอ้โห
โอ้
แมนยูเฟอร์นันเดสเสียบอลไปครับคริสตี้ ได้ครั้งหนึ่งครับทราเวเนียเพื่อนเลี้ยงลายอยู่บิลลิงล้ำไหมเล่นไปก่อนแล้วเปิดเข้ากลางมาโอ้โหเข้ากลางมาโอ้โหมีฟาวหรือเปล่า แบบนี้ไม่ได้ครับ
ก็เสียแบบไม่น่าเสียเลยครับรัสมุสฮอยลุน
บิลลิง เข้าทางแม็กควาย แอนโทนีแอนโทนีเปิดโด่งมาแล้วลูกนี้ได้มงด้วยแล้วมันเบา
เฮ้ย โอ้ย แม็กโทเริ่มเบาละ
บรูโน่เฟอร์นันเดสจ่ายลอดขามาฮอยลุนฮอยลุนบังแล้วรอแล้วกลับมาฮอยลุนฮอยลุนซ้ายยิงโอ้โหยังติดบล็อกบอลจังหวะสองเอ้าแม็กควายล้มไปแล้วผู้ตัดสินให้เล่นต่อ
โอ้ย
จังหวะยิงก็ไม่ได้ครับโอ้โหบรูโน่เฟอร์นันเดส ไปโดนอะไรเข้าไปครับ
บรูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ยโดนมือป่ายเข้า
ถึงกลับมาที่อัมราบัตใหม่ วางมาสวยครับลูกนี้เอาละครับดาโลดาโลให้ต่อมาแอนโทนีแล้วดาโลควบมาด้วยครับว่างแล้วไหลไหมไหลกลับมาดาโลมีโอกาสก้มหน้าแล้วยิงเองโอ้โห
โอ้สวย โอ้ย
ยิงเองโอ้โห
ยิงเลยเหรอ
โดนดักได้ครับโซลันกี้พื้นที่มีครับโซลันกี้ขวามีซ้ายมีครับโซลันกี้เลี้ยงจี้หาก่อนทราวเนียแล้วขวาสุดมันมีบิลลิงอยู่ครับโยนโด่งมาบิลลิงโขกลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับสองต่อศูนย์ จังหวะโยนแรงมาเลยครับได้โขกด้วยแล้วโอ้โหสามประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหเป็นไปได้ครับ ดึงกลับมาได้ เนโต้ เปิดโด่งมาเลย ก่อนจังหวะสอง โซลันกี้ มาเข้าทางอัมราบัตอัมราบัตคืนไม่ได้นะครับโดนบี้อยู่อัมราบัตสุดท้ายให้มาที่แม็กควายอ้าวแม็กควายเสียบอลสุดท้ายอ้าวหลุดมาเลยครับหลุดเดียวแล้วก็แตะหนีได้ไหมโล่งๆเอียงยิงโอ้โหสี่ต่อศูนย์ โอ้โห
สมควรโดนเยอะกว่านี้ด้วยนะ
โอ้โหนี่มีเสียงโห่ขึ้นมาในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเลยนะครับโอ้โหฝังใส่แล้วครับบอร์นมัธ
เป็นอะไรวะ คิดว่ามันจะดีขึ้นนะฮะ หลังจากชนะเชลซีนะฮะ ก็ สุดท้ายก็กลับมาวนลูปเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยนะฮะ คือ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ คือแต่รอบนี้ก็ได้รางวัลมาด้วย กับทำอะไรไม่ได้เท่าที่ควรในนัดนี้นะ คือก็งงงงงงว่ามันเป็นอะไร คือแมนยูไม่เคยแพ้บอร์นมัธเลย กี่ชาติแล้วมั้งเนี่ย มึงเสียสถิติไป หลังจากมึงได้รางวัล โอ้โห ตั้งสามคน เชี่ย จุดเปลี่ยนก็น่าจะเป็นลูกแรกนะ เออ ก็ ก็ขออภัยด้วยนะ คือมาไม่ทันลูกแรกจริงๆนะครับ พอดีไปข้างนอกมา อยากดูเต็มเต็มแมตช์นะว่าแมนยูมัน มันเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ ใน ในช่วงเวลาแรก โอ้ พูดไม่ออกเลย งงครับ สามศูนย์ เล่นในบ้านแล้วคะแนนติดลบอีกต่างหากควรคิดได้แล้วว่าเรื่องพวกนี้มันควรจัดการยังไงนะ ก็ขอส่งกำลังใจไปให้ทีมนะ อีกหนึ่งเสียงนะฮะที่ไม่อยากเห็นภาพวนๆซ้ำๆนะ ก็ควรคิดได้แล้วอะ ไม่งั้นมันก็วนลูปเหมือนเดิมนะ คือชนะเชลซีคือพวกคุณฟลุกเหรอ หรือ หรือยังไงทำไมชนะมาได้นะฮะ ก็คุณควรมีกำลังใจได้แล้วนะฮะ ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆนะฮะ คือมึง มึงวนลูปอยู่นั่นแหละ มึงได้กำลังใจมา มาเล่นนัดต่อไปมึงก็มาแพ้ มาแพ้มึงก็กลับมาชนะ กลับมาชนะมึงก็มีกำลังใจ มีกำลังใจมึงก็กลับมาแพ้ อยู่อย่างเงี้ย <sighs> โอเคนะฮะ ทุกคนครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะ แล้วก็นัดหน้าว่ากันใหม่ครับ ทุกคน สวัสดีครับ